ไปด้วยกันจริงๆครับ ก็สนิทกันครับด้วย ถ่ายละครด้วยกันมาก็สนิทกันแล้วก็ผมสามารถคุยได้ทุกเรื่องกับพี่แจ็คกี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงๆส่วนมากจะคุยอะไรกับแจ็คกี้เพราะว่าแจ็คกี้ก็เป็นผู้หญิงที่เหนือความคาดหมาย
ก็ก็ไม่รู้เลยครับแล้วแต่วัน
เราคุยกับเขารู้เรื่องไหมคะ อุ้ยแรงมากคำถามคำถามชี้นำ
รับมือเขาทันไหมดีกว่า
รับมือทันครับสบายครับใช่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 โทรหาครับใช่ครับ
เรามือทัน
เขาเขาก็บอกว่าเกรงใจเราที่เป็นข่าวกับเราครับผมก็เกรงใจที่ <laughs> ผมก็เกรงใจที่เป็นข่าวกับเขานะ ก็เป็นแบบที่เห็นกันปกติอะก็เป็นแบบนั้น เกรียนเกียนกวนๆประประสาทนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะครับขอโทษ ก็ก็ใกล้เคียงสเปคครับก็ก็ใกล้เคียงครับประมาณนี้ครับก็
งั้นถ้าเป็นแฟนลุ้นเนี่ยมันจะขึ้นไหมคะแบบจิ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออแบบจริงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ
เราตัด
อ่ะแต่วัน
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เออแต่วันวันที่ออกมาสัมภาษณ์เขาบอกว่าไม่ใช่เขาเหมือนหักเลยเราทำไงดี ใจเราสลายไหมคะตอนนั้น
ผมจะสลายทำไมอะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเราไม่ใช่สเปคเขาชอบ
คำคำดำแดดเราอาจจะแบบเอออีกลุคนึง
เออ เอาน้ำแดดโอเคครับ ครับผมก็ผมไม่ได้สเปคพี่แจ็คกี้
อุ้ยเราดูน้อยใจตอนนี้เราดูน้อยใจมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ แค่บอกเฉยๆครับว่าไม่ไม่ใช่สเปคครับ
แล้วสบายใจขึ้นไหมคะเพราะเขาบอกไม่ใช่เรา
เราเล่นเราเล่นเขาก็เขาตลกดีครับเป็นคนน่ารักครับ
เอออยากอยากอยากทำให้ชนะใจพี่แจ็คกี้ไหมคะวันนี้อาจจะยังไม่ยังไม่ใช่ วันหน้าอาจจะใช่
วันต่อไปเออ
ชนะใจเลยเหรอครับโอ้
ไม่แฟนแฟนแฟนๆเขาเชียร์เยอะมันจะมีเวลาแบบจะมีโอกาสเข็นขึ้นไหม
ช่วยหน่อยพี่จอย เออ จริงๆผมเห็นในในโซเชียลแล้วเห็นเห็นในคอมเมนต์แล้วแหละต่างๆว่า ว่าเชียร์กันเยอะก็รู้สึก รู้สึกผิดที่ที่ที่ทำให้เขาแบบเชียร์กันขนาดนี้แบบจริงจังกันขนาดนี้ครับผม
แต่ไม่มีเป็นน้องกัน
ใช่ครับ